สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบว่า OPPO นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีกี่รุ่นที่สามารถ เล่นแบบปิดหน้าจอได้นะครับ ก็คือจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ ใช้งาน แถบด้านข้างนะครับ เราสามารถเล่น Youtube แบบปิดหน้าจอได้นะครับ <coughs> วิธีแรกก็คือ ไปที่แถบด้านข้างนะครับ สำหรับ โทรโทรศัพท์ของเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่มีแถบด้านข้างนะครับ ก็ ลองเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ ฟีเจอร์พิเศษนะครับ จะอยู่ที่แถบด้านข้างอัจฉริยะนะครับ กดมาตรงนี้แล้วก็เปิดนะครับ ก็ดูว่า เป็นเวอร์ชัน ใหม่ล่าสุดหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเล่น YouTube นะครับผม เอาเพลงอะไรก็ได้อ่ะเปิดเปิดเปิดเพลงก่อน จากนั้นนะครับก็ไปที่ เล่นอยู่เบื้องหลัง แค่นี้เองครับผม สามารถเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับ
เมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน
หรือ
เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้
อยากจะ ปิดหน้าจอเล่นก็ได้ครับผม
หล่นหา
ได้เหมือนกันนะครับ
ย
ง่ายๆครับผม
แบ่งชีวิตให้